สวัสดี ค่ะ คนวันนี้นะคะ จะมาเล่น Roblox เป็น EP 2แล้วก็คือตอนนั้นนะเราเล่นมาหลายหลายหอคอยแล้ว แต่ว่ามันยังเหลือเยอะอยู่ก็เลยแบบว่า EP นี้จะเอาให้จบ ไม่พูดมากนะวันนี้เพราะว่า เบื่อมากอยากไปโรงเรียน นะจ๊ะ กระโดดไหมเออกระโดดทำไมเรา ต่อไปก็สีน้ำเงินนะจ๊ะ สีน้ำเงินหรือสีม่วงไม่รู้แหละ เฮ้ย มันตกอยู่นั่นแหละ ไปกด reset ทำไม เล่นมาเยอะแล้วนะ แต่ว่าหอคอยนี้น่าจะเป็นหอคอยที่สบายตาที่สุดแล้ว ก็คือ เราจะแบบว่าอัดคลิปเสร็จปุ๊บลงเลยนะ แล้วก็จะมาแบบว่าทำหน้าปกแบบเดียว แล้วจะทำไว้เพื่ออะไร ก็คลิปเนี่ย พูดเหมือนคลิปที่แล้วนะ แต่ว่าคลิปที่แล้วนี่ก็คือผ่านไปแล้วหลายวัน หลังจากที่แบบกำลังจะเปิดเรียนแล้ว มันจะวันที่15แล้วมั้ง นี่ก็วันที่18พรุ่งนี้ก็วันที่18มันหัวร้อนไง ว่ามันเบื่อ คือแบบ พูดเสียงดังนะ เฮ้ยมันนอนเลย มันนอนสีม่วง จะบอกนะว่าคลิปนี้ก็คือจะเล่นให้หมด
เอาจริงเหรอ อัดคลิปเหรอ
โกงไปเลยจ้ะ โกงไม่ได้ก็ไปมั่ว เนี่ยมันก็ต้องมาเริ่มใหม่เห็นป่ะคือแบบมันโกงไม่ได้ หัวร้อนมากเลย ก็คือถ้าคลิปนี้มีเสียงรบกวนอย่างใดก็ไม่สนใจ เพราะว่า หลายครั้งแล้วนะคะว่า มันมีเสียงรบกวนทุกคลิป แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าทุกคนน่ะที่ทำเป็น YouTube มือใหม่ใช่ปะ ก็เป็นทุกคนแหละ เหลือกี่หอคอยก่อน เหนื่อยแล้วนะ ไม่เห็นมีสีเขียวนะ โกงไม่ได้นะใช่ไหม โอ้โหถ้าเลือกผิดนะจบคลิปเลยนะ แล้วก็ EP 2 ก็จะจบเพียงเท่านั้นเลยนะจ๊ะ แล้วก็ไม่อยากจะ อะไร ก็มันอยากไปโรงเรียนนี่มันอยากไปเจอครูภาษาไทย อยากรู้ว่าครูภาษาไทยจะเป็นใครเนี่ย อยากรู้จริงๆ ต้อง number one นะคะ การบ้าน number one มันต้องมีแหละ ใครที่เคยป.5 ก็จะรู้นะคะว่า มันก็ ธรรมดานั่นแหละ ไม่ถึงนะ ก็คือเราจะเริ่มงานเยอะแล้ว เราจะเริ่มงานเยอะแล้ว เราจะเป็นรุ่นพี่อยู่แล้ว เราอะแบบว่า ก็ช่างเถอะ ใครใช่ ใครรู้เรื่องอะไรก็รู้นะคะ โอเค ขอบใจที่รับฟัง นี่ก็จะเป็นแตงโม แตงโม แตงโมนะ ก็คือเล่นแบบโปรไหม ไม่หรอก ไม่ได้โปรสักหน่อย ก็คือตกอยู่แล้วแหละตรงเนี้ย ก็คือตกบ่อยมาก ก็คือถ้าเป็นตรงนี้นะ ขึ้นบันไดจะดีกว่า ถ้าคุณหัวร้อนอยู่คุณก็สามารถเล่นแบบนี้ได้ เพราะว่ามันผ่อนคลายตรงไหน ไม่ใช่แล้วชิปล็อกอะ ชิปล็อกมัน โอ้โห แล้วนี่มันเร็วไปปะ อุ้ย เทพเกิน ถ้าคุณเห็นคลิปนี้ กระโดดมาเพื่ออะไร ถ้าคุณเห็นคลิปนี้แปลว่า คุณมาถูกแล้วนะคะ แล้วก็ ถ้าเห็นคลิปนี้ฟรี ก็กดติดตามด้วย เว้ย อย่าบอกนะว่า มาเถอะ ชึบ เดินไปเลย แบบชิวๆ โอ้โห มันยังมีอ่ะเนี่ย คือมันจะเกินปุยมุย ว่าจะเล่นจบนะ แต่กะว่าเป็น10 นาทีละกัน <laughs> ทีก็เปิด โอ้ย หงุดหงิดขั้นเนื้อขั้นตัวไปหมดแล้วเนี่ย ก็คือจะพยายามประหยัดเวลานะคะ เพราะว่า คือคลิปนี้เรารับปากไว้ว่าเราจะเล่นให้มัน แบบ มันเต็มที่อ่ะ แล้วก็ต้องห้ามตก เพราะว่ามันจะเสียเวลา อันนี้คือแบบเล่นแบบข้ามๆโยนๆเลยนะ ก็คือแบบว่ามันขี้เกียจเล่นไง โอ้ยนึกว่าไปทางนี้ก็ไม่ทำทางให้ฉันบอก ไม่พูดไม่คุยกันเลย เมื่อไรจะถึง โหมันยังมีอีกนะ ยังมีอีกเหรอ โอ้เกินปุ้ย ก็คือเมื่อไหร่มันจะเล่นจบ เชื่อว่าน่าจะมีถึงด่าน200นะคะ จะได้ถ่ายปกคลิปตอนไหน เดี๋ยวนะ เฮ้ย ไม่เป็นไร ลองไปดู ลองทำอย่างนี้หน่อย ก็คือแบบ โอ้โห เหลืออีกเป็น10ล้านหอคอยฉันว่าต้องทำ EP 3ล่ะ คือมันไม่จบแน่ ก็คือขอคืนคำไปก่อน เล่นหอคอยนี้จบปิดคลิปนะ ก็คือจะบอกไว้เลยว่า หอคอยนี้มัน ค่อนข้างที่จะยาวมาก ก็คือผู้สร้างขยันสร้างไปไหน ไปไหนจ๊ะ ไปไหน ไปตลาด ไปตลาดมาซื้อของสร้างออบบี้ให้คนว่างเล่นนะคะ คือแบบว่า คือติดเกมปะ มันดูติดเกมใช่ไหม แต่ที่จริงอ่ะ ก็คือตั้งใจเรียนอยู่แล้วแหละ ไม่ใช่ว่าแบบว่าอยู่ดีๆจะมาแบบ น่าจะไม่มี FC คนไหนกล้าพิมพ์นะ ทำเสียงแบบเนี้ย จะไม่มีใครกล้าพิมพ์ใช่ไหม ก็คือถ้าสมมติเป็น FC ใหม่แล้วแบบคุณมาพูดอะไรแบบนี้ก็คือแบบ มันไม่ได้ไง คือนี่มันเป็นช่องของ เราเป็นเจ้าของช่อง เราก็มีสิทธิ์ออกกฎ ถูกต้องปะ มันจะตกก็ตรงไหนเนี่ย ไม่อยากจะพูดอะไรออกไปนะคะ จะขออะไรไป ที่จะทำให้จะมีเธอต้องเสียใจ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบายจ้า ยังไม่ถึง10 นาที โอเค จบคลิปกันละกัน